<laughs> ยิ้มได้แล้ว อ้ายน้องพลอยยิ้มแต่ว่าน้องเพชรยังสะสะอยู่ เพชรกำลังจะดีแล้วกินยาพร้อมกันนะคะกินข้าวกินข้าวมันไก่ พอกินข้าวมันไก่แล้ว ข้าวเขาก็กินปกตินะคะเขากินได้อยู่ นมเขาก็กินได้ โอ้ยเย็นไหมลูก เย็น <laughs> อันนี้รอบสอง เช็ดด้วยกันนะคะ มาเช็ดให้เต้าแฝดด้วยกันด้วยจ้าคุณย่าคุณยายคุณน้า มาส่งกำลังใจให้หนูหน่อย ส่งกำลังใจให้หนูหนูจะไปคลินิกตอนเย็นนี่แหละยาหมดว่ามันยาหมดได้ลืมเอายาอยู่ในรถ ยาอยู่ในรถตู้น้ำอีแม่อีแม่ไปอุตรดิตถ์แล้ว แก้ไข้นะคะ มันติดรถคุณแม่ไปด้วย เย็น เขาบอกว่าเย็น หาวว่ามีแห้ง หาว <laughs> แต่ก็ดีขึ้นนะคะนี่คิงเย็นแล้วนี่ เช็ดกันสี่กับลงอยู่ เดี๋ยวจะไปเช็ดคนนั้นต่อ แล้วไงดาวมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาวให้หนูสองคนนะคะ อันเด็กหน่อยผู้ลงคนเช็ดหน้ามึงสี่สีไห้เด้เด็กหน่อยสองคนที่บ่ไห้เด้ เปิดลุกขึ้นละ ลุกขึ้นแล้วนางหนึ่ง นางหนึ่งลุกขึ้นแล้ว ย้ายเซ็ตให้แล้วเย็นแล้วนะ ว่าหันนางน้ำตาไหล อ้าวมาหอดขอนแก่นแล้วก็มาดูดฝุ่นกับมินี่บีผู้ละคนแล้วก็เฮ็ดแล้วเก็บบ้านเรียบร้อยแล้ว เอาว้ายพาไดโนเสาร์หล่นลงมาแล้วเอา เอาเอาขวดนมเหมือนที่หลังคือว่าถิ่นแน่ โอ้ยยังอะลูก เอาขี้รถอ๋อ จบจบ เซากัดไปอย่างก็ได้มันหันกัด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 คนนี้ทิ้งห่อนขึ้นมา สิมันเดียดดาดเดียดดาดก็เร็ว กัดกัด เอาบ่มีแห้ง ยายเช็ดมือให้นะยายเช็ดมือให้ดู เช็ดมือให้นะคะ ยายเช็ดมือให้นะ มือให้นะคะ เช็ดมือให้นะคะลูก ยายเช็ดหัวให้ก่อนเด้อ ได้ยุงสามตุ่มไปนอนสารคามบ้านยาได้ยุงมาอีกแล้ว นอนสาม ได้ยุงสามตุ่มเลย ยุงสามตุ่มเลย หน้าผากเลย น้องเพชร คิ้ว หน้าผากคิ้ว พี่พลอยไม่ได้ได้แต่น้องเพชร เอบีเอบีไม่เห็นยุงเอบีตาไม่ดีนะคะ